สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวกับป่นไข่นะคะ ป่นไข่ นี่ค่ะ กินข้าวกับป่นไข่นะคะป่นไข่ ป่นไข่ใส่ต้นหอมนะคะน่ากินปะคะ นี่ค่ะ บักบวบฝรั่งนะคะ ผัดเต้าเจี้ยวนะคะง่ายๆบ่ใส่หมูบ่ใส่หยังเนาะค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะ อืม ข้าวเหนียวเฮาง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงแม่ไหย่น้อยบ่เนาะ ทักทายสวัสดีนะคะ กินข้าวเช้ากับข้าวเหนียวมื้อนี้ หามุมก่อนเพราะว่ามันเครื่องกระสายไม่แห้ง กล้องข้าวเหนียวข่อยไปได้ เดี๋ยวมาทางนี้เราจะเห็นเนาะ กินข้าวเหนียว พ่อใหญ่กำลังตื่นนะคะ มาเลยมากินข้าว กับบวบฝรั่งผัดค่ะ ป่นไข่ ช่วงนี้ต้นหอมถูก เฮ็ดเป็นซ้อนคุย เมืองไทยก็จะกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกันแน่เนาะ นี่กินได้ สามโมงครึ่ง บวบฝรั่ง แบบ ต้นหอมฝรั่ง สองมัด สองมัดยี่สิบห้าบาทนะคะ สวัสดีครับเอ็นจีรายุสวัสดีค่ะอันชิอัน อันทชาอันทชานะคะสวัสดีค่ะแม่ไหย่น้อย สวัสดีค่ะ อาทิตยาเยี่ยมแม่นภาพชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะเป็นตาแซ่บด้วยค่ะ อืม หงรีกนะ บอกฟูน ดีจ้ะ อืม Jag ser när du öppnar lampa för läsa tidning. Sen jag går titta du sova igen.
Ja.
I morse.
Först läsa tidning.
ขอบคุณค่ะ
Sen somna igen.
อืม คุยกับพ่อใหญ่ อืมป่นไข่ เจ้าเมาค้างอยู่บ่วะฮะ <laughs> เอาหอมคุยเอา บ่ว่าซั่นว่า นี่หน่อยย่างเข้าห้องน้ำมื้อเช้า เห็นไฟเปิดเลยย่างไปส่อง นอนอ่านหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ตกใส่หน้า รับ <laughs> ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณค่ะน่าอะไรจัง แซ่บค่ะ ข้าวเหนียว อยากมองนั่งให้พ่อใหญ่ ตื่นพร้อมกันมาเนี่ย ใส่เสื้อเหล้าทั้งคู่ สวัสดีจ้าทุกคน แซ่บค่ะแซ่บ อืม ไว้ให้เบิ่ง บรรยากาศ ยามมื้อเช้า อันวุ่นวาย <laughs> เจียงเจียวผักมันแซ่บมากมันใส่อันนี้ด้วยเนี่ย ใส่ลำโพง ป่นไข่ ใส่เสื้อ นี่เพราะว่าพ่อใหญ่แล้วบอก สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ ข้าเขียวอยู่พี่น้อง ใส่เสื้อบ่ต้องเข้าใจ อ่าบ่ต้องอันสงสัยบ่แม่นบ่ต้องเข้าใจ ออกกล้องก็ใส่เสื้อนะคะบ่ออกกล้องก็ โทงเทงในเฮือนนะคะทั้งผัวทั้งเมียนะคะ ดังนั้นก็สิใส่เสื้อผ้าซ้ำๆกัน บ่อยากตื่นพร้อมกันกับพ่อใหญ่จั่งซี้แหล้ว คันกินข้าวแล้วก็มากวนสวนแข้งสวนขาเฮาได้บัดนี้ ภาษาต้มไข่ ก็ต้องมีแนวตวงน้ำอืม คอยละเว้น นับออกให้เอาแนวตวงน้ำ ซุมื้อ อืม นับออกก่อน องแค่ระเบียบ แล้วไปอย่ามายางสวนขายเด้อหุนหวยได้อบัดนี้ อืมอืมอืมหลุด ไข่สองหน่วยปน ในถ้วยบางอย่าง ซ้ำนี่ก็ได้กินสองขาบพุ่นเด้อ ยับหน้าออกกันผมบ่เห็น ตื่นพร้อมกันข้าวเต็มติ๊บ ได้อยู่ ก่อนจะเครื่องแล้ว คนก็นั่งสิไงไปหนา ไงบ่แม่นเล็กน้อยเอามันโตเอาไงบ่มันอายุเอง โตค่ะ บวนไปหนา เงาพอ อยากเห็นเนาะอืม ครับ เขาจำน้ำมันนัวนัว อืม ขันแช่แหลงน่ะ มันใจฝนจะตกไปน้อง มือคือมาแล้ว เมื่อคืนองศาติดลบ ขนาดเมื่อ เดือนเมษายน เมื่อคืนไม่ดื่มเหล้าเลยไม่อยาก คุณยายส่วนก็บอกกิน